สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแหล่งสารสนเทศหรือห้องสมุดของคณะมนุษย์ราชภัฏอุบลนะคะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาเลยค่ะ ตู้หน้าห้องนี้ไม่ใช่ตู้ ATM นะคะ แต่นี่คือตู้รับคืนหนังสืออัตโนมัติค่ะ มีบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ และนี่ก็คือช่องคืนหนังสือนะคะ และที่ถืออยู่นี่ก็คือบัตรนักศึกษานะคะ เพื่อนำมาใช้สแกนบาร์โค้ดเพื่อเข้าห้องสมุดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากใครลืมนำมาไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าเราจำรหัสนักศึกษาได้เราก็บอกกับพนักงาน เพื่อที่จะนำสลิปบาร์โค้ดมาสแกนเพื่อเข้าห้องสมุดค่ะ จุดบริการจุดแรกในห้องสมุดนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของพนักงานนะคะ เป็นจุดบริการยืมหรือคืนหนังสือนั่นเองค่ะ บริเวณใกล้จุดเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีโต๊ะและเก้าอี้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาใช้ห้องสมุด แหม บรรยากาศข้างห้องดูแล้วน่าเข้ามานอนมากเลยค่ะ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ น่าเข้ามาอ่านหนังสือมากเลย เดินเข้ามาซ้ายมือห้องสมุดก็จะเป็นตึก 6 ชั้นนะคะ แต่ละชั้นจะมีหนังสือประเภทอะไรบ้างน่าไปดูกันดีกว่าค่ะ อ่ะ นี่ไง ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นบริการวารสารค่ะ โอ้โห นี่แค่ชั้นแรกนะคะ มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี iPad ไว้ให้ใช้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
Wow.
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ยังมีมุมครอบครัวน่ารักน่ารักไว้ให้นั่งนอน หรือว่าจะตีลังกาอ่านหนังสือก็ได้อีกด้วยนะ เราขึ้นบันไดไปดูชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ถึงแล้วชั้น 2 ของเรานะคะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า ชั้น 2 ของเรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 หมวดนะคะ หมวด 000 วิทยาการคอมพิวเตอร์และความรู้ทั่วไป หมวด 100 ปริญญาและจิตวิทยา หมวด 200 ศาสนา หมวด 300 สังคมศาสตร์นั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ชั้น 3 กันเลยค่ะ ชั้น 3 นี้ก็มีอยู่ 3 หมวดเช่นเดิมนะคะ หมวด 400 ภาษา 500 วิทยาศาสตร์ และหมวด 600 เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เราไปดูบรรยากาศรอบห้องกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศภายในห้องไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็น่าเข้ามาอ่านหนังสือมากเลย ขึ้นบันไดไปชั้น 4 กันต่อค่ะ ชั้น 4 นะคะ ก็จะเป็นหมวด 700 ศิลปะและนันทนาการ 800 วรรณคดี 900 ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และชีวประวัติ หนังสือภาษาอังกฤษ นวนิยายเรื่องสั้นนะคะ ขึ้นบันไดมามุมแรกก็จะเป็นมุมของนวนิยาย และมองมาอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมุมของศิลปะและนันทนาการ วรรณคดี ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และชีวประวัติ หนังสือภาษาอังกฤษ แหมแหมแหมการจัดวางและเรียงหนังสือของชั้น 4 ก็ไม่แพ้ชั้นที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 กันเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชมคะ และถ้าหากใครที่จะคืนหนังสือไว้จุดเดิม แต่ลืมจุดที่ไปหยิบมาอ่าน ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีชั้นพักหนังสือ เดี๋ยวพี่ๆเก็บขึ้นชั้นเองค่ะ ขึ้นบันไดไปต่อชั้นที่ 5 หมวดวิทยานิพนธ์ วิจัย และหนังสืออ้างอิง ชั้นนี้นะคะไม่มี iPad แต่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ มีไว้สำหรับสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเช่นกันค่ะ อำนวยความสะดวกสุดๆไปเลย ชั้น 5 นี้นะคะ หนังสือก็จะจัดเป็นหมวดหมวดนะคะ เหมือนทุกชั้นที่ผ่านมานะคะ ก็เพื่อสะดวกในการหยิบไปใช้หยิบไปอ่านนั่นเองค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องหนังสืออ้างอิงนะคะ ก็จะแยกออกมาอีกห้องนะคะ เป็นห้องเล็กๆ เล็ก ๆนะคะ มีโต๊ะเก้าอี้ ไว้ให้นั่งอ่านหนังสือข้างในอีกด้วยค่ะ เจ๋งแจ๋วไปอีก ชั้น 6 ชั้นสุดท้ายนะคะ ก็เป็นห้องเกี่ยวกับงานโสตทัศนวัสดุนะคะ พาท่านผู้ชมเดินขึ้นบันไดตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 เหนื่อยกันไหมคะ ถ้าเหนื่อยเราไปขึ้นลิฟต์ลงไปชั้น 1 กันดีกว่าค่ะ การรีวิวแหล่งสารสนเทศก็จะจบลงแล้วนะคะ ก่อนออกจากห้อง อย่าลืมหยิบบัตรนักศึกษา หรือสลิปบาร์โค้ดเพื่อสแกนออกจากห้องสมุดกันนะคะ อ่านหนังสือวันละนิด จิตแจ่มใส แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย